สวัสดีครับชาวโลกมาสอน Photoshop กันต่อว่าด้วยเรื่องของ layer layer คืออะไร layer ก็คือชั้นของภาพนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะมีภาพหนึ่งภาพใช่ไหม จากนั้นเราก็เอากระดาษอะไรก็ได้หนึ่งแผ่นมาทับตรง layer เก่าเนี่ย แล้วเราก็ทำงานไป มันก็จะได้ไม่มีผลกระทบกับตัวต้นฉบับ นี่ก็คือคุณสมบัติที่ดีมากๆของ layer นั่นเอง ถามว่าถ้าเกิดเราไม่รู้จัก layer เราจะทำงานได้ไหม ก็บอกเลยนะครับว่าทำงานได้เพียงแต่ว่ามันจะเหนื่อยนะครับ ดังนั้นการที่เรารู้จัก layer เนี่ยก็จะทำให้งานของเราเนี่ยมันมีความยืดหยุ่นมากขึ้น เราสามารถเปรียบเทียบงาน เราสามารถทำอะไรได้สะดวกสบายมากขึ้น ไม่เหมือนกับทำในกระดาษแผ่นเดียวเสียแล้วเสียเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเค เราจะขอใช้เวลาอีกสักหน่อยในการอธิบายพื้นฐานนะ ก็คือเจ้า layer เนี่ยหลักๆแล้วนะครับ ก็จะมีอยู่ 2 ประเภทก็คือ Raster Layer กับ Vector Layer โดยที่มันอาจจะมีลักษณะที่เป็น Text หรือเป็น Smart Object ก็ว่าไปนะฮะ โดยที่ถ้าเกิดเราดูที่ layer ตรงนี้แล้วนะครับ layer ที่ไม่มีสัญลักษณ์สี่เหลี่ยมอยู่ตรงมุมขวานะ มันคือ layer ธรรมดาครับ เราเรียกกันว่า Raster Layer แต่ถ้าเกิดมันมีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่นะครับ ไม่ใช่เป็นรูปโปร่งใสหรือไม่ใช่เป็นรูปภาพเนี่ย เราเรียกมันว่าเวกเตอร์นั่นเองนะครับ โอเค จริงๆแล้ว Photoshop เนี่ยทำออกแบบโปรแกรมมาเนี่ยเขาออกแบบมาเป็น Raster นะ แต่เนื่องจากบางครั้งเนี่ยเราจะพิมพ์ตัวอักษรลงไปในภาพอะถ้าเกิดมันขยายขึ้นมาแล้วมันแตกมันก็ไม่ work ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นมันเลยต้องเอาความสามารถของเวกเตอร์เนี่ยมารวมเข้าไปด้วยนิดๆหน่อยๆนะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เจ้า layer เนี่ยมันคืออะไรและมันใช้งานยังไงนะฮะ มันก็ใช้งานไม่ยากเลยนะครับ สมมุติว่าเราเปิดรูปเปล่าๆขึ้นมา คุณจะเห็นว่ารูปเปล่าๆที่คุณเปิดเนี่ยมันจะขึ้นคำว่า background แล้วก็มีรูปกุญแจล็อกอยู่ วิธีการสร้าง layer นะให้กดบวกตรงนี้นะ เราก็จะสามารถสร้างกระดาษใสแปะลงไปในภาพเก่าเราได้แล้ว จากนั้นเราก็ใช้พู่กันนะ แล้วก็ทำการระบายสีแดงตรงนี้นะฮะ เป็นติ๊กถูกเอาไว้นี่ติ๊กถูกเอาไว้ เห็นไหมครับว่ามันก็จะเป็นการเขียนรูปภาพลงไปในกระดาษใส เวลาเราใช้ move tool นะฮะ เลื่อน มันก็จะไม่กระทบกับรูปต้นฉบับเลย นี่เป็นความสามารถที่ดีมากๆเลยนะครับ ถ้าเกิดเราจะลบเราก็แค่โยนมันลงไปบนถังขยะ หรือกด delete บนคีย์บอร์ดก็ได้นะฮะแต่ต้องดูให้ถูกนะว่าเราเลือก layer ไหนอยู่ ผมขอสร้าง layer ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ layer แรกนี่ผมขอติ๊กถูกเอาไว้นะฮะ layer ที่2นะครับก็สร้างมาเหมือนกันผมขอสลับสีเป็นสีน้ำเงินนะครับ วาดรูปวงกลมไว้นะครับนี่ เวลาเราอยากจะเปลี่ยนชื่อนะครับ เราก็แค่ดับเบิลคลิกตรง layer 2เนี่ย เราบอกว่าเป็นชื่อวงกลมนะครับ อันนี้เป็น ติ๊กถูก เราก็สามารถสลับ layer ได้ครับผม โดยการสลับไปสลับมาแบบนี้ จะเห็นว่าการเลือก layer นะครับ หรือ select layer เนี่ย มันจะเป็น สัญลักษณ์เหมือนกับ ตัวแถบสีขาวๆโผล่ขึ้นมานะฮะ นี่ก็คือการ select layer เวลาเราจะทำงานกับ layer ไหนเนี่ย เราก็ต้อง select มันก่อนนะฮะ ต้องเลือกมันก่อนแล้วเราค่อยขยับมันนะ แต่ผมมีวิธีที่ดีกว่าก็คือให้คุณติ๊กตรงคำว่า auto select ที่อยู่ข้างบนนี้นะครับ เวลาคุณใช้เครื่องมือ move tool เนี่ย คุณติ๊กตรงนี้เอาไว้นะฮะ แล้วเวลาคุณคลิกไปที่เครื่องหมายถูก จะเห็นว่ามันจะกระโดดมาเลือกให้เองอัตโนมัติเลยนะครับ นี่นะฮะ ติ๊กถูกเนี่ยนะครับ ติ๊กสีน้ำเงินนะครับ มันก็จะกระโดดมาสีน้ำเงินนะ ติ๊กสีแดงมันก็กระโดดสีแดงเนี่ยนะฮะ เนี่ยกระโดดเองอัตโนมัติเลย เราก็จะได้เลื่อนง่ายๆนะครับ หรือวิธีการเลือก layer อีกวิธีหนึ่งคือการคลิกขวานะครับ คลิกขวาตรงวัตถุที่มันซ้อนกันเนี่ย แล้วเราก็เลือกชื่อ นะ อันนี้ก็แล้วแต่สะดวก Photoshop มีวิธีการหลายๆ วิธีทำให้เราสะดวกมากนะครับ ยืดหยุ่นต่อการใช้งานมากๆเลย ก็ในขณะที่เราอยู่ใน Move Tool นะครับ อย่าลืมกด Delete บนคีย์บอร์ดก็คือการ ลบไปเลยนะฮะ ลบ layer นั้นไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้มันก็มี Show Hide Layer นะ ก็คือการกดเปิดปิดลูกตาตรงนี้ นะครับ Show Hide Layer ก็คือการที่จะทำให้เรารู้ว่า มันเหมาะนะ มันไม่สวยเนาะ เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ว่าเราเปิดปิดลูกตาเนี่ย จะได้ มีการดูเนาะ โอเค ผมขอสร้างวงกลมกลับคืนมาก่อน ลบไปซะแล้ว โอเคครับ เวลาถ้าเกิดเราอยากจะเลื่อนเนี่ย เราเลื่อนได้ทีละอันมันก็ช้าใช่ไหมล่ะ ถ้าเราจะ link layer ให้กด Shift ค้างไว้ครับ Shift บนคีย์บอร์ดค้างไว้ แล้วก็ไปกดอีกวัตถุหนึ่งครับ นี่แล้วมันจะเป็นไฮไลท์2อันเห็นไหมฮะ แล้วเราก็เลื่อนได้เลยเนี่ยฮะ มันจะไฮไลท์2อัน นะ หรือว่าเราสามารถกดตรง layer ก็ได้นะครับ กด Shift ค้างไว้แล้วก็กดอีก layer หนึ่งแล้วก็เลื่อน เห็นไหมมันจะเลื่อนไปพร้อมกันเลย โอเคนะครับ ทีนี้เราก็พูดไปหมดแล้วครับ ในเรื่องของการสร้าง layer ลบ layer เลือก layer สลับ layer เปลี่ยนชื่อ แล้วก็ show hide link นะฮะ ได้พูดไปหมดแล้ว เราก็ทำการลบทิ้งไปเลยก็ได้นะฮะ กด delete บนคีย์บอร์ดนะครับ โอเค ผมขอสร้าง layer ใหม่ขึ้นมาก่อนครับผม โดยการใช้ตัวนี้ครับ ตัวสี่เหลี่ยม rectangular ตรงนี้ แล้วก็เลือกข้างบนเป็น shape นะครับผม แล้วเราทำการวาด แผ่นป้ายขึ้นมา 1 แผ่นครับ วาดอย่างนี้ จะเห็นว่าตอนเราวาดเนี่ยมันจะขึ้น vector layer ขึ้นมาอัตโนมัติเลยครับ ไอ้ระบบ shape เนี่ยนะฮะ แล้วเราก็จะทำการใส่ตัวหนังสือไปนิดหน่อยนะฮะ โดยการใช้ตัว T พิมพ์ลงไปในที่โล่งๆนะครับ พิมพ์คำว่า อาหารจานเด็ด นะผมก็ติ๊กถูกนะครับ แล้วก็ทำการขยายครับ โดยการกด edit free transform ครับ หรือ Ctrl T นั่นเองนะครับ นี่ขยายเห็นไหมฮะ ขยายแล้วไม่แตก นี่คือคุณสมบัติที่ดีของ layer นั่นเอง นี่ ย่อขยายแล้วไม่แตกนะครับ อาหารจานเด็ด นี่ เสร็จแล้ว เราก็จะเห็นแล้วว่ามันคือ layer ที่ไม่เหมือนกันแล้วนะฮะ เราสามารถที่จะ convert ให้กลายเป็น layer ปกติ คือเราจะได้ปรับแต่งอะไรได้หน่อยนะฮะ อย่างเช่นตรงเนี้ยเราอยากจะระบายสีมันนะครับ สีน้ำเงินเนี่ย อยากจะระบายมันก็ระบายไม่ได้ เห็นไหมมันเป็นเครื่องหมายห้ามอยู่นะฮะ เพราะว่าเนื่องจากมันเป็น layer แบบเวกเตอร์ การสร้างก็ต้องสร้างแบบ เวกเตอร์นะครับ โดยการใช้ pen tool อะไรพวกนี้ในการสร้างนะฮะ ไม่ใช่ไปใช้ ไอ้เจ้าพู่กันอะไรไประบายเนาะ มันก็คนละแบบกันนะฮะ ไม่ได้ไม่ได้นะ มันออกแบบมานะครับ ก็ต้องเข้าใจคนเขียนโปรแกรมนิดนึง นะฮะ ดังนั้นเราต้องมาพูดถึงเรื่องของการ convert layer ครับผม การ convert layer ก็คือการที่จะทำให้เราสามารถเอาความสามารถ ในด้านของ raster image เนี่ยมาใช้ วิธีการ convert ก็ง่ายๆครับ แค่คลิกขวานะครับ แล้วก็เลือกคำว่า raster layer นั่นเองนะครับ เราก็เลือกคำว่า raster layer ก็คือการทำให้ layer เนี่ยมันมีไอสัญลักษณ์นี้หายไปเห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะวาดอะไรลงไปตรงนี้เราก็วาดได้แล้วครับ นี่ยังอยู่ใน layer เดิมนะฮะ นี่ เห็นไหมฮะ นี่เติมดาวเข้าไปนิดนึง เราสามารถ กดมันได้แล้ว ต่อไปครับเป็นเรื่องของ opacity opacity ก็คือเรื่องของการกำหนดค่าความโปร่งใสนะครับ นี่ opacity กับ fill ถ้าเกิดเราอยากจะลดค่าความโปร่งใสของ layer นี้ครับ คือถ้าเกิดมันดูเด่นไปหมดเลยนะครับ ดูเข้มมันก็ไม่สวยใช่ไหมฮะ นี่ผมลดค่า opacity นิดนึงนะครับ จะเห็นว่าไอ้เจ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะ อันนี้ผมเอา move tool เอาตัวหนังสือออกไปก่อน ไอ้เจ้าสีน้ำเงินเนี่ยนะครับ มันก็มีความเข้มที่น้อยลงนะครับ นี่เห็นไหมฮะ มันก็จะดูจางๆหน่อย ค่า opacity ก็คือค่าความโปร่งใสนั่นเองนะ แล้วก็ จะมีค่าอีกค่าหนึ่งนะครับ คือค่า fill ค่า fill นี้ก็คือเป็นค่าความโปร่งใสเหมือนกันก็คือค่าน้ำหนักของสีนั่นเองนะฮะ อันนี้จะแตกต่างกันตอนที่เราใช้เอฟเฟกนะครับ เวลาเราใช้เอฟเฟกนะ ตรงนี้จะแตกต่างกันนะครับ ระหว่าง opacity กับ fill เนี่ยนะฮะ มันจะแตกต่างกัน โอเค ผมกดที่คำว่าอาหารจานเด็ด แล้วผมก็ย้อนกลับไปที่เดิมนะฮะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของการ Load selection นะครับ วิธีการทำนะครับ เวลาเราเอาเมาส์ไปชี้ที่ layer ใช่ไหมครับ เรากด Ctrl ค้างไว้ มันจะมีรูปสี่เหลี่ยมเป็นเส้นปะอยู่นะ สมมุติว่าผมไปกดที่ layer ตัวหนังสือดีกว่านะฮะ กด Ctrl ค้างไว้นะฮะ จะเห็นว่ามันแตกต่างกันนะ ระหว่างกดกับไม่กดนะฮะ เวลากด Ctrl นะ มันจะมีสี่เหลี่ยมโผล่ขึ้นมา ผมคลิกไปที่ layer นะครับ อย่างที่บอกก็คือเราไม่สามารถแก้ไขได้จำได้ไหมครับ เพราะว่ามันเป็นเวกเตอร์อยู่นะฮะ เราจะเขียนอะไรก็เขียนไม่ได้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยเราต้องทำการคลิกลงไปก่อน มันบอกว่าคุณจะต้องทำให้เป็น raster เนาะ กดโอเคไปเลยนะครับ บางครั้งนะครับเราไม่ต้อง convert เองก็ได้นะครับ ตัวโปรแกรมเองเนี่ยมันรู้ว่าเราอยากจะแก้ไขอะไรในภาพนี้แหละ มันก็ให้เรา convert ได้นะครับ เราก็ทำการป้ายสีแดงลงไปในตัวอักษรนะครับ ด้วยใช้พู่กันป้ายเข้าไปนะครับ จากนั้นเราก็ใช้เครื่องมือ selection tool นะ คลิกไปที่โล่งๆ น่าจะเห็นว่าเราก็สามารถที่จะตกแต่งฟอนต์ที่มีความแปลกพิสดารได้ด้วยนะครับ โอเค ทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นพื้นฐานของ layer ซึ่งถ้าเกิดคุณใช้ไปแล้ว คุณก็จะรู้สึกว่าคุณชอบมันมากๆเลย แล้วยังไงถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็ฝากแชร์ได้เลยนะครับ เพราะว่าเราอยากจะให้คนไทยเก่งกันทุกๆคนเลย บ๊ายบายชาวโลก แล้วเจอกันคลิปถัดไป